เรื่อยๆแล้วของสไตล์แบบเนี้ย
อร่อยมากเลย
คือสไตล์พี่หมอ พี่หมอจะรู้เลยว่าไหนกินอร่อยไม่อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
มา อืม
อร่อยอร่อยอร่อย
เกริบเลยเกริบเลย
หอมมากค่ะทุกคน
อืม
แบบเลิศ
เอาเจ้าของแบรนด์มาด้วยนี่เชิญเจ้าของแบรนด์ฮะ
มาก
อ๋อมาว่าไหม
มามามา
เดี๋ยวผมไปนั่งเลย
โอ้พี่
หมอปลานั่งเลยพี่
มาไหม พี่นั่งเลย
อุ้ยหอมอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
จะหมดแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะตอนอันดับแรกเลยต้องขอบคุณพี่กันค่ะ ที่แบบเปิดโอกาสให้แบรนด์เล็ก ๆนะคะ ได้มาร่วม LIVE
ยินดีอย่างยิ่ง
เป็นแบรนด์ที่แบบว่า no name เลยพี่กันแล้วเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์จากชาวบ้านชาวประมง้ตำบลปากน้ำปราณเลยค่ะ
โอ
จังหวัดประจวบ
โหงี้ผมชอบมากถ้าเป็นของจากชาวบ้าน
ใช่ค่ะ ใช
แล้วมันอร่อยจ่ริงนะผมสนับสนุนเลย
ใช่ค่ะ
ครับพี่
แล้ว พี่ขาปลาหมึกอันนี้นะคะ เราจะเรียกว่าปลาหมึกเรือใดเป็นเรือที่ออกหาหมึกโดยเฉพาะความสด
ครับ
ความสะอาด แล้วเรื่องสารอะไรเนี่ย ไม่มีพี่เป็นชาวประมงแบบพื้นบ้านจริง
ครับผม
ๆนะคะ
นี่พี่ผมขออนุญาตนะครับน่าสนใจแบบนี้ราคาเท่าไหร่ดีกว่า
แล้ว วันนี้นะคะไม่เคย มีที่ไหนมาก่อน
ครับ
ให้พี่กันเลย ให้ LIVE สดของพี่กันเลยนะคะ จากราคา 209 บาท วันนี้ 159 บาทค่ะ
โอ้โห
ถุงนึงอย่างนี้เหรอฮะ
ไปซื้อที่ปากน้ำปราณไม่ได้ราคานี้นะคะ
พี่ครับแกะออกมานี้ทำอะไรได้บ้างนอกจากทอด
อืม
ที่หนูเล็กกดแล้วอะ
โอ้พี่ขา
สั่งซื้อเลยนะคะ
ทอด
ทอดได้
จะ
ห้าชิ้นเลย
ทอดปิ้งนะคะ แล้วก็
จะนึ่งจะอุ่นเวฟได้ไหม
ได้
ได้หมดเลยเหรอ
ค่ะได
เฮ้ยซื้อก่อนได้ไหม
้ แล้วเอาไปทำเป็นปลาหมึกฉาบสามรสได้ แล้วก็จะมีที่แบบว่าพี่ๆเขาแนะนำเข้ามาใน LIVE ตอนที่ LIVE ขาย เขาจะบอกว่าเอาไปใส่ในแกงหน่อไม้ แกงเห็ดได้หมด ใส่ในต้มข้าวต้ม
อืม
หรือว่าจะเป็นพวกน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวได้หมดเลยค่ะ แล้วพอเรากินนะคะเคี้ยวเรื่อยๆ ความหวานของเนื้อปลาหมึกมันจะมา
อืม
เพราะว่าใช้ปลาหมึกสดจริง ๆ ค่ะ
อืม
อันนี้ไม่ได้เป็นปลาหมึกนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ กินของไทยใช้ของไทยค่ะพี่ๆค่ะ
อ๋อ
ค่ะรีบกดได้เลยนะคะรับประกันเลยค่ะ กินแล้วมันไม่มีกลิ่นใช่ไหมคะพี่ๆค่ะ
มันหอมอ่ะ
ใช่มันจะไม่มีกลิ่นเพราะว่าเราใช้ปลาหมึกสดจริง ๆ และปลาหมึกนะคะ จิ้มไปได้เลย1ถุง2ถุง3ถุงได้เลยค่ะ เพราะว่าหนูทำใหม่สดๆเลย พอทีมงานคุณกันนะคะ บอกว่าตะกร้าผ่านแล้วเข้ามา LIVE ได้พี่จ๋าหนูไปซื้อหมึกแล้วก็ทำสต็อกไว้ให้กับ LIVE พี่กันเลยโดยเฉพาะเลยค่ะ นะคะ แล้วเป็นปลาหมึกที่ทำใหม่ๆแล้วส่งให้เลยนะคะ ไม่มีค้างสต็อกค้างห้องเย็นอะไรใดๆทั้งสิ้นพี่
อืม
นะคะรับประกันเลยนะคะ โอ้พี่กันกินแบบ
ก็โล อีกครั้งนึงครับเท่าไหร่ครับวันนี้
จาก 209 บาทนะคะ วันนี้เหลือ 159 บาทค่ะ
ถุงละ 159นี่ถุง
กดได้เลยนะใช่ค่ะ 200 กรัมนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 80 ตัว 90 ตัวเลยนะคะกินหนึ่งตัวเคี้ยวไป
โอ้โห
5 วันค่ะพี่กิน
ไม่ถึง
เอาไปเลยนะคะ
แป๊บเดียวเพราะมันอร่อยมาก
ใช่
แล้วก็มันไม่ได้เหนียวมาก
ค่ะ ใช
อันนี้ shelf life เป็นไงครับ
่ใช่ น่ารักมากไม่ต่างกันเลยค่ะ ที่บ้าน LIVE ก็เป็นแผงปลาหมึก บางทีก็พาปลาหมึกเข้าไปดูใน LIVE ได้นะคะ
อืม
พาปลาหมึกแล้วก็ตากปลาหมึกอยู่ใน LIVE เลยค่ะนะคะ
โอเคแล้วอยู่ได้นานไหมครับ
อันนี้นะคะ เก็บใส่ตู้เย็นอยู่ได้เป็นปีเลยค่ะ เพราะว่าเราทำให้ม่จริง
โอ
ๆทำใหม่จริง
ตุ้มเลย
ๆเลยค่ะ ค่ะ
ของใหม่นี่เมื่อ่กี้แฟนพี่กันกด
ใช
กดแล้ว
สั่งไปแล้วด้วย
กดแล้วอ๋อขอบคุณมากเลยค่ะโอ้โหขอบคุณ
สามห่อ
ถุงหนึ่งหนักเท่าไหร่ครับเนี่ย
มากเลยค่ะ 200 กรัมค่ะ แล้วมาจำนวนตัวเยอะนะคะ
อร่อยมาก
เพราะว่าน้ำหนักเบาปลาหมึกนะคะ กินแล้วไม่คันลิ้นคันปากเลย เพราะว่าเป็นปลาหมึกสดๆแล้วเรานะคะ ตากแดดหนึ่งแดดอบแห้งหนึ่งคืนค่ะ เก็บไว้ได้นานไม่มีอะไรไม่มีสารอะไรเลยนะคะ
อืม
รับประกันเลยค่ะนะคะ ไม่ต้องไปซื้อที่ปากน้ำปานค่ะมากดที่
หนูเล็กดีว่ะแต่ของกินน่ะหนู
LIVE คุณกันได้เลยค่ะ ราคาพิเศษด้วย
แล้วหนูเงียบปากเลยปกติหนูไม่เงียบปากอ่ะปกติคนที่จะพูดมากเลย
อ่ะหมอปลาชิมหน่อยเร็วอร่อยไหมอร่อย
ปกติ เอาเลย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 จริงอร่อยจริง
อร่อยมากอ่ะ
มากใช่
เอาเลยเอาเลย
อร่อยต้องสั่งเลยอ่ะ
ถ้ากินแล้วคือแบบกินได้เรื่อยๆนะคะ
กินแล้วหยุดไม่อยู่เลย่อ่ะอร่อยมันกินเพลินอ่ะ
ใช ใช่ค่ะ ใช
คื
่
อเอาง่ายปกติที่เราเคยกินอ่ะมันเค็ม
ใช่
ค่ะ
มันแข็ง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่อันเนี้ยไม่แข็งแล้วก็ไม่เค็ม
ทำ
แล้วกินไม่แรง
กินกิน
กินไม่แรง
กินเล่นๆกินเปล่าๆได้ใช่ไหมคะคุณหมิวใช่เราจะกิน
ค่ะ
ยอด
เล่นๆได้กินเล่นได้เรื่อยๆนะคะ
แล้วปกติอะหมิวว่าเป็นคนที่ชอบกินปลาหมึกอย่างเงี้ยนะทุกคนแล้วเวลาที่มันจะกินอย่างเงี้ยได้คือหมิวจะชอบกินเป็นตัวใหญ่แล้วมันต้องรอกินงานวัดงานอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ไม่ต้องรอค่ะในรายการจอมพลังก็ได้กินนะจ๊ะ
ใช่ มาแล้วนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่ามึงอะไรคุณพี่จ๋า
แล้ววันนี้แบบราคา159
อ่า
บาทนะจากราคา209 บาทคือลดไปเยอะมากทุกคน
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้จะเรียกว่าปลาหมึกผ่าจิ๋วนะคะ จะเป็นปลาหมึกไซส์จิ๋วเราเอามาผ่าแล้วก็เอาไส้ออกแล้วก็เอาลูกตาออกมาแล้วพี่แห้งสนิทจริง
ค่ะ
ๆนะคะ
โอ้ยจริงเวลาเคี้ยวมันไม่มีลูกกระตาปุบๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ เราออกหมดแล้วค่ะ
อ๋อแล้วเอา
โอ้ย
เพราะทำไมมันเป็นแผ่น
พี่ๆค่ะขออนุญาตแทรกนิดนึงนะคะคุณพี่วันนี้นะคะ น้องมีโค้ดคูปองมาให้พี่ๆค่ะ วันนี้นะคะพี่ดูไลฟ์ครบ 5 นาทีนะคะ เพียงแค่คุณพี่นะคะคอมเมนต์มานะคะ 11.11 นะคะอลังการนะคะแห่งปีนะคะ พิมพ์มานะ 11.11 นะคะอลังการแห่งปี ดูไลฟ์ครบ 5 นาทีรับโค้ดคูปองไปเลยค่ะ 19% นะคะ 50 ใบจ้า
เย้
กดได้เลยนะคะ สุดคุ้มเลยนะคะ วันนี้โอกาสดีด้วยมาโปร11 11พอดีเลย <laughs> แบบ
เนี่ย
ใช่ค่ะ
ผมเนี่ย จริง ๆ เนี่ย ผมกินอย่างเดียวทุกคนก็เห็นแล้วล่ะว่ามันอร่อยถ้าไม่อร่อยผมไม่กินซ้ำ
ใช่
โอ้ยมันจะหมดจานแล้ว
แล้วคนที่น่าเชื่อถือเรื่องนี้ก็คือพี่หนูเล็กกับพี่หมอปลา
ใช่หมด ใช่
สองคนเนี้ยเขาเป็นอะไรพื้นบ้านน่ะเขาชัดเจนอยู่แล้วของกินพี่หมอเนี่ย
ใช่
ผมพาไปชวนกินอย่างอื่นเขาไม่กินนะ
ใช่
เขาไม่กินนะเขากินแต่ของอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วเขาเนี่ยหาของอย่างเงี้ยไปที่กองตลอด
สะอาดมากอะ
แล้วถ้าไม่อร่อยพี่หมอแกไม่กินพี่หนูเล็กไม่กินหรอก
ใช่ค่ะแล้วก็อันเนี้ยรับประกันเลยว่าแบบเอ้ยมันไม่เค็มมันอร่อยเนื้อมันหวานอ่ะแล้วก็ตาเขาก็ยังเอาออกคือมันสะอาดมากอ่ะ
แล้วขี้ก็ไม่มีอะสะอาดมากๆ
ใช่ค่ะ
ใช่
เก็บ detail แม้กระทั่งเอาตาออก
ใช่
ใช่
ปกติกินแล้วต้องติดเม็ดๆนะ
ใช่มันจะรู้สึกแบบอุ๊ยอะไรแข็งวะอะไรเงี้ย
300 บ้านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันเนี้ย มาจากปากน้ำอะไรนะปากน้ำปาน
ปากน้ำปานค่ะ ประจวบค่ะ
ทุกคนปกติเขาขายอยู่ที่นู่นหน้าบ้านถ้าจะกินต้องไปซื้อที่นู่นถูกไหม
ใช
สด่สด
วันนี้คุณอยู่เหนือก็กินได้อยู่ใต้ก็กินได้
ได้หมด
ของส่งตรงจากในพื้นที่ชาวประมงไปจัดหาเองทำเอง
ใช่
ไม่ใช่ของรับออกมาเป็นแพ็คไม่ใช่ของบ้านเราทุกคนสนับสนุนของบ้านเราสิครับกดตะกร้า
พี่คะพี่ขอรีวิวเป็นภาษาคนประจวบหน่อย
ก็ กินในละ
ประจวบประจวบ
ก็ซื้อเถอะค่ะพี่ซื้อเถอะค่ะซื้อมันก็ภาษานี้แล้วพี่หนูเล็กมันจะไม่ดอกมันจะไม่ดอกเหมือนเพชรเหมือนหมอปลา
อ๋อเหรอ
คนเพชรบุรีเพชรบุรีพูดไง
อ๋อพูดไปเลย
พูดว่าอะไรอ่ะ
ปลาหมึกอร่อยมาก
อ๋อปลาหมึกอร่อยมากเลย แล้วมันก็ไม่เค็มแล้วไม่ดวงตามเขาทำสะอาดมากเลย พอดีมากเลย ไม่เค็มกินไม่แหลกมันกินหนูเล็ก
เอ้ยรักแร้นั่นนะเมื่อกี้
กดในตะกร้าได้เลย
กดในตะกร้าได้เลยนะจ้าทุกคนอร่อยจริง
แล้ว รับประกันนะคะ พี่การันตีค่ะ ประสบการณ์ยาวนาน
สุดท้ายนะคะ
โอ้ ค่ะ ประสบการณ์ยาวนาน 48 ปีนะคะ จากแม่สู่ลูกค่ะ รุ่นที่ 2 แล้วค่ะ รับประกันเลยว่าถ้าผลิตสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ อยู่ไม่ได้ถึง 48 ปีจริง ๆ นะคะ รับประกันเลย
พี่ขากดยืนยันออเดอร์นะคะ ตอนนี้นะคะ 30 วินาทีสุดท้ายนะคะ กับราคาสุดพิเศษนะคะ 159 บาทนะคะ ขนาดกี่กรัมนะคะ
200 กรัมค่ะ
200 กรัมตัวนี้บอกเลยว่านะคะ ทอดได้ย่างได้นะคะ แล้วก็ไปนะคะ เข้าไมโครเวฟได้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าทานง่าย ๆนะคะ กับนะคะปลาหมึกของเราจ้า
ทุกคน กดนะครับ ของที่ทุกคนควรกดอันเนี้ย
ใช่ค่ะแบบ
159
อยากจะนำเสนอมากจริง ๆ แต่บางทีอะค่ะ เราเป็นช่องเล็กๆ เราแบบเหมือนกับ TikTok ก็ปิดค่าการมองเห็นบ้างอะไรบ้างนะคะ แบบวันนี้คือแบบดีใจมากนะคะ คือแบบ พอแบบได้รับปุ๊บนะแบบหนูนะแบบว่า
400 บาท
ทุกคนอร่อยแม่อร่อยไม่รู้ หมดและจานใหญ่มาก
อันนี้มันเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันค่ะ
เอาลองเทลงไปเทลงไป
หมอปลาให้พูดเลยเลย
หมอปลากินอย่างเดียวอ่ะ
ไม่
หมดไปจานแล้วทุกคน
ปลาหมึกมันจะมีกลิ่น
หมดไปจานแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วจะมีขี้
ใช่
อันนี้ไม่เอาเปรียบลูกค้าเลยเพราะเขาแล่แบบสะอาดมาก
ทำมือนะคะทำมือทีละตัวเลยผ่าทีละตัวตากทีละตัวจริง ๆนะคะ เราไม่ได้ใช้เครื่องจักรอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะทำทีละตัวจริง ๆ รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นอนค่ะ
จ้างงานในท้องถิ่นด้วยป่ะ
ใช่ค่ะ
มีต่อจ้างคนในท้องถิ่นทำด้วย
ใช่ใช่ค่ะ คนตำบลปากน้ำปานค่ะ
โอ้โหน่าสนับสนุนมากทุกคนเนี่ยมันกระจายงาน
ใช่กระจาย
มันเอาของในท้องถิ่นออกไปสู่เนี่ยคนทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ
ทุกคนอุดหนุนเถอะกดเถอะของแบบเนี้ยเนี่ยเหมือนเนี่ยเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะประมงมาเองใช่ไหมประมงท้องถิ่น
อุดหนุนชาวบ้านด้วยกัน
ลูกค้า
ใช่พี่หนูเล็กพูดถูก
ยืนยันออเดอร์ด้วยนะคะนี่ค่ะ 59 บาทเท่านั้น
ไม่มีขี้ไม่มีตา
วงก็จะเล่นสั้นลงตามเวลาครับ สั้นไปเรื่อยๆแล้ว
กดเถอะค่ะ ของดีมีคุณภาพจริงๆค่ะพี่ๆค่ะคัดสรรมาให้แล้วนะคะ จากประมงพื้นบ้านจริง ๆ ค่ะ กระจายงานกระจายรายได้สู่ตำบลปากน้ำปานปลาหมึกแห้งนี่เป็นของขึ้นชื่อของตำบลปากน้ำปานนะคะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้หมดแล้วค่ะในจานหมดแล้วค่ะ
ฝากแบรนด์นิดนึงค่ะ
ฝากด้วยนะคะพี่ค่ะช่องบ้านปลาหมึกแห้งนะคะ ช่องบ้านปลาหมึกแห้งเป็นสินค้าเป็นปลาหมึกแห้งที่เราทำเองมาจากประมงพื้นบ้านจริง ๆนะคะ
ไม่มีตะกร้า
เป็นปลาหมึกที่คัดสรรคุณภาพมาอย่างดีให้กับพี่ๆแล้วนะคะ วันนี้พี่ขากดเถอะค่ะ ไปพี่ขับรถไปซื้อที่ปากน้ำปานประจวบยังไม่ได้ราคานี้เลยค่ะ หนูเปิดราคาให้กับ LIVE คุณกันโดยเฉพาะเลยค่ะ
ใช่วันนี้นะครับนะ วันนี้เนี่ยเฉพาะวันนี้นะ ตัวของปลาหมึกนะครับ200 กรัมนะ จากปกติที่ปากน้ำปานต้องไปซื้อนะ209 บาท
บางทีแพง
เฉพาะวันนี้ราคาพิเศษนะ เฉพาะช่องผม เฉพาะตรงนี้ท่านกดส่งฟรีไหม
ส่งฟรีปลายทาง
ส่งฟรีมีปลายทางแล้วจ้างงานกระจายงานสู่ท้องถิ่นปลาเนี่ยปลาหมึกเนี่ยเป็นของปลาไทย ชาวประมงไทยจับกระจายงานสู่ท้องถิ่นสนับสนุนให้พวกเขาทำต่อครับ
ลูกค้าเก่าต้องจำแม่ค้าให้ได้นะวันนี้แม่ค้าสวยแบบสวยกว่าปกติเลยทุกทีเห็นแต่ลูกกระตาใส่เสื้อแขนยาว
ใส่แมสเหรอใส่แมส
มันใส่หมวกพี่เห็นแต่ลูกกระตาพี่ใช่เพราะว่าทำหมึกแบบแล้วก็ LIve โชว์ให้เห็นเลยว่าเราทำเองอย่างเงี้ยค่ะบางทีลูกค้าประจำก็จะว่าใช่แม่ค้าคนนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่
แม่ค้าสวยมากนะคะ
ครับผม
ต้อง LIVE แบบเปิดหน้าบ้างนะคะลูกค้าจะได้จำได้
หลังจาก LIVE นี้ไปนะครับกลับบ้านไปก็
ต้องแต่งหน้าแบบนี้เนาะ
สวยเลย ครับ
สวยๆหน่อย
ชอบไหมเนี่ย FC ชอบชาวบ้าน
ใช่ค่ะ กินกับข้าวเหนียว
โดนใจ
พี่หมอเนี่ยสองคนเนี่ยการันตีพวกเราเนี่ยยังกินอย่างอื่น
ครับ
แต่สองคนเนี่ยเขาสไตล์อย่างนี้เลย
แน่นอนเลย
เอกลักษณ์เลย
บอกเลยว่าอยากให้ทุกคนอุดหนุนชาวบ้านเราด้วยกันนะคะ เพราะว่านี่คือของชาวบ้านเลย แล้วก็ถ้าซื้อไปนอกจากจะอร่อยแล้วยังได้บุญอีกค่ะ กระจายรายได้ออกไปกว้าง
จริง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 
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ
ใช่กินกับข้าวเหนียว
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเลยอ่ะ
ไม่ ไอ้200 กรัมเนี่ยเขาไม่ได้เปรียบลูกค้าเลยนะเพราะขี้ก็ออกแล้ว
เท่าไหร่บ้านนะคะ
บ้าน
อุ้ย
ไปอีกไปอีกไปอีกต่อไป
ขอจะบ้านแล้ว
บ้านเลย
พี่คะหนูเปิดช่องมา2 ปีแล้วอะหนูไม่เคยได้เยอะกว่า200 บ้านเลย เพราะว่าเราเป็นแบรนด์เล็กๆจริงๆ เราไม่เคยทำ ad เราไม่เคยอะไรเลย
ไม่พี่จ๋าคือประเด็นนะ
เพราะว่าไม่ได้บวกราคาเพิ่ม
เขาไม่ได้เปรียบลูกค้าเลยนะ
ไม่ได้
เพราะถ้าเราไปซื้อปั๊บมันจะมีห่อขี้แล้วห่อดวงตาซึ่งน้ำหนักมันเยอะมากอันนี้มันไม่มีเลย
มันเบามาก
จริงขายของอะแทนที่ปกติเขาเอาตา
แล้วก็ขี้
เอาข้างในไว้เพิ่มน้ำหนัก
ใช่
ตอนนี้คือ เคลียร์ออก
เอาออก
ไม่มีเลย
เออ
เขาพิถีพิถันมาก
เก็บไว้ ใช่
ครับ
น่า
แล้ว
เพื่อคนกินโดยตรง
เราเพิ่มต้นทุนนะคะเราเพิ่มต้นทุนในการผลิตจากที่ปกติอ่ะเขาจะปล่อยให้แห้งเองตามธรรมชาติแต่ของเราเนี่ยค่ะเราเข้าไปในเตาอบค่ะคือตากแดดหนึ่งแดดปุ๊บพอหมดแดดสักประมาณ
ครับ
เฮ้ย
3 โมง 4 โมงเย็นเราจะเอาเข้าเตาอบเพื่อมันแห้ง
เดี๋ยวก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
2 ถุง270เหรอ ใช่เหรอ
ไม่รู้เลย
มีคนพิมพ์มา2 ถุง270เหรอทุกคนกดตะกร้าดู2 ถุงนี้
ปลาหมึกร้านนี้เลยว่าขอบคุณ
ถ้า 2 ถุง270กดดีครับ
<chuckles>
เนื้อห่อไม่ถึง150 เลย
ใช่
เฮ้ย2 ถุงใช่
โอ้ยกด2 ถุงไปเลยค่ะ
2 ถุงกดเลยทุกค่น2 ถุง 270
ใช เก็บไว้ได้นานค่ะ
จริงๆอ่ะ
เก็บไว้ได้นาน
ตกห่อ
3 4
จริงๆ
อะไรอ่ะ
5 ถุงก็ตุนไว้ได้เลยนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นของแห้งแล้วมันเก็บได้นาน
ใช่
เก็บได้นานใช่ไหมฮะ
เก็บได้นานค่ะเก็บได้นาน
แล้วอันเนี้ยมันคือกินได้ตลอดอยู่แล้วนะกินเล่นก็ได้กินกับข้าว
ตกห่ออะไร ตกห่อละ135 2 ถุงเอ้ยทุกคนเอ้ย
103อ่ะอุ้ยกดได้เลยนะคะคือทำจากชาวประมงพื้นบ้านจริงๆค่ะช่วยกันสนับสนุนนะคะพี่ๆค่ะกระจายรายได้สู่ตำบลปากน้ำปานนะคะสร้างงานสร้างราย
โอ้ย2 ห่อคุ้มมาก
สร้างงานสร้างอาชีพจริงๆค่ะพี่ๆค่ะกดได้เลยเก็บไว้ได้นาน
800 บาท
เท่าไหร่นะคะ800
2 ห่อ270เนี่ยสนับสนุนประมงท้องถิ่นนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือชาวประมงจับเอง
ใช่ค่ะ
เรามาทำก็คือจ้างคนงานในพื้นที่ทำเนี่ยดูดิมันกระจายงานไปหมดเราต้องสนับสนุนอย่างนี้ให้พวกเขาอยู่ได้พอพวกเขาอยู่ได้เนี่ย
ในพื้นที่ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ป่ะเศรษฐกิจในพื้นที่มันก็โตขึ้นแล้วของวันนี้ท่านจะขับรถไปซื้อเหรอไม่หรอกมันค่าน้ำมันก็ไม่พอแล้วค่าน้ำมันก็เกินค่าของแล้ว
แล้วมัน
แต่วันนี้2 ถุง270ส่งฟรีมีปลายทางท่านรออะไรล่ะครับกดเลยครับ